โอเค สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริงครับ วันนี้ฤกษ์ดีของคุณพี่รณชัยครับ เดินทางมารับรถกับเราแล้วแคป 1.9 LDA ทำสัญญาผ่านปุ๊บ รับรถทันทีครับ ไม่ทันได้รีวิวไลฟ์สดเลยครับ ลูกค้าบอกว่าออกรถเลยครับ วันนี้พี่วัดครับ นี่ สัญญาผ่านแล้ว รับรถทันทีครับ เดี๋ยวสอบถามพี่คนนิดหนึ่งว่าทำอาชีพอะไรทำไมถึงออกรถได้ง่ายขนาดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลย FC ตัวยงของผมเลยนะครับ
ครับ ไอ้
เดินทางมารับรถกับเราเรียบร้อยวันนี้
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ สัญญาผ่านง่ายไหม
ผ่านง่ายครับผมสมัยขับรถยังผ่านแป๊บเดียวผ่านเลยครับ
เป็นพนักงานขับรถก็สามารถออกรถได้ โดยไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
ครับผม
ซื้อคนเดียวจบเลย
ครับผม
ออกรถได้ตามโปรเลย
ครับผม
ใช้เงินน้อยมากๆคันนี้ขอบคุณมากๆครับที่เลือกใช้บริการของเราและวัด ISUZU ตัวจริง มีอะไรฝากเชียร์คนหารถ ISUZU อยู่ไหมครับ
ก็ ออกง่ายครับพี่ยังไงก็มาลองมาเข้ามาดูกันนะครับ
โอเค ยังไงเดี๋ยววิวัฒน์จัดการให้แนะนำให้แน่นอน ขอบคุณมากๆครับร่ำรวยเฮงๆครับเดินทางปลอดภัยครับคิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาครับสวัสดีครับนี่ไปเรียบร้อย
ผมครับครับผม
แคป 1.9S โอ้ยเป็นไง สัญญาผ่านปุ๊บ รับรถปั๊บ มีรถพร้อมส่งมอบเลย คันนี้นะ โปรดาวของผมนะครับ ถูกมากๆ นี่แบบนี้เลยนะ เดิมๆขี่กลับบ้านแบบนี้ 11,000 บาท ออกได้จริง ดาวต่ำกว่านี้ไม่รู้ แต่ 11,000 บาท ออกรถได้จริงแน่นอนครับ ใครสนใจก็โทรทักไลน์ inbox ไปเลยครับ ได้รับรถแบบคุณพี่รณชัยแน่นอน เห็นไหมพี่เขายังบอกเลย พนักงานขับรถกับเขาอะยังออกได้เลย แล้วพวกเราอะทำไมจะออกไม่ได้ เอ๊โอเค โทรทักไลน์ inbox ครับวัด ISUZU ตัวจริงจัดให้ bye bye เจอกันคลิปหน้าอู้